ครับสวัสดีพี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคนนะครับ มื้อนี้ก็ได้ พาพี่น้องมากิน จุปากหนามวัวครับ นี่ต้มเปื่อยๆ แจ่วบี ขมๆครับถ้วยใหญ่ นี่ก็เป็น น้ำต้มครับ น้ำต้มนี่แหละเอามาซด นี่ กองเขาใหญ่ครับบ่เป็นกองเขาน้อย มาพี่น้องบ่ต้องเว้าหลาย แดก ตั้งข้างล่างเนี่ย เข้าท่าสนหอนมีแฮง อันนี้แจ่วแจ่วบีครับ ผมแปะถิ่ม อืม บอกลงพี่น้อง เปื่อย นุ่ม บ่เหนียว บ่เหนียว บ่คาว บ่มัน บ่กินเลยดีกว่า น้ำต้มนี่บ่ได้ใส่หยังครับใส่แต่เกลือกับชูรส ปรุงออกนัวๆหน่อย อืมตอนนี้เนาะ บ่หยาบเลยครับบ่หยาบบ่เหนียว ต้มก็ประมาณ ชั่วโมงหนึ่ง ไฟไฟแห้งเติบใส่ไฟแห้งก็ โลหนึ่งเลยปากน้ำโลหนึ่ง ต้มมาเลยทำเนี่ย มันหด ต้มให้ ต้มให้ด้วยหัวไชไข่เกลือ ผมไม่หั่น ผักชี ต้นหอมห้วยน้ำหอม ผมมีจำได้หลาย คือสิบ่เบิดเอาพี่น้อง กินกับข้าวเหนียว แอมอิ่มแอแปะ โอ้ย แต่ว่าแซ่บครับแซ่บ มันบ่หยาบแห้งนะต้มเปื่อยๆมันบ่หยาบ กินแซ่บครับ บ่เบิดก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ อืม เอาล่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ ซอยจุ๊ปากหนาม มาฝากพี่ตาน้อง แล้วก็แจ่ว บีขมขม ขมอำลำ เพื่อน้ำซุปร้อนๆมีแห้งคอขนาด <coughs> จั่งใดก็มักก็ฝากกดไลค์ ถูกใจก็ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้กับช่องมิสเตอร์แมน Channel นำแหน่เด้อครับสวัสดีครับ